สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่นะคะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องขาคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะคะพี่น้องวันที่ ยี่สิบสอง จะให้เด่นรอบเช้า หก และ เก้า เด่นรอบบ่ายให้ แปด และ สี่ นะคะ รอบเช้าบนมา สอง สี่ หนึ่ง ล่าง สี่ แปด นะคะ รอบเช้าไม่มานะคะ แต่ว่ามาเข้าคู่ตัวเด่น แปด สี่ สี่ แปด ของรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายนะคะ บนมา ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ล่าง สี่ สอง เด่นเข้า สี่ นะคะ เข้าคู่ สี่ สอง นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ มาต่อวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ สอง และ สาม นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด สองเก้า สองสาม สาม นะคะพี่น้องคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามเก้า สามห้า นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะอยู่ที่ ศูนย์และหนึ่งนะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ค่ะ หนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งหก ค่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง สองสามศูนย์หนึ่งค่ะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สามก็สามศูนย์ สามหนึ่งนะคะ ศูนย์ด้านล่าง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง หนึ่งก็หนึ่งสอง หนึ่งสาม ใจชอบหนึ่งเก้านะคะต้องชอบเพิ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะน้องคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะ ตัวเลขสี่ตัวนี้สอง สาม ศูนย์ หนึ่งสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ